เสร็จแล้วค่ะ
โหไหนดูสิ
ห้องปาร์ตี้ของเรา
โอ้โห ห้องปาร์ตี้อันสุดแสนสบายสถานที่นี้วิวดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่ อากาศก็ดีวิวก็ดี
เธอทำให้ฉันตะลึง
ตะลึง
ตะลึงตะลึงตะลึงตึงดึงดึงดึง
ตะลึงตะลึง โยฝนตก
ฝนตกแม่ผมแม่
ฝนตก
โอ้ยแย่แล้วเมฆฝนมา
พ่อดูแม่คุณเลยมาเนี่ย
ฮะ
โอ้แม่ปูเป้ขนอะไรมาเยอะแยะครับเนี่ย
วันนี้นะคะแม่จะจัดเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้ให้เฌอแตม
เซอร์ไพรส์ปาร์ตี้
เอ้าทำอะไร
เฮ้ยเอา
นอนแล้ว
เอางี้เลยเหรอลูก
มันไม่ใช่แบบนี้นะแม่มีเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้เดี๋ยวแม่จะจัดให้ทุกคนดูเลย
ท้ายรถเนี่ยนะ
อ่าใช่แน่นอน
เดินใช่ไหมคะแม่
ไม่ไม่อันนี้เฌอแตมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแม่ทำให้เซอร์ไพรส์สุดๆไปเลย
นี่เฌอแตมถอดรองเท้าขึ้นไปนอนแล้ว
ลงมากันนี่ยังไม่ได้จัดเลยนี่แค่เตรียมของมาจัดวันนี้แหละค่ะลูกแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าเซเว่นก่อนแม่จะเข้าไปเซเว่นไปซื้อเสบียงซื้อขนมแล้วก็ซื้อของใช้จำเป็นในเซเว่นเดี๋ยวเข้าเซเว่นกันก่อน
เพื่อนด้วยยกเบ้
ได้อะไรมาครับ
ยกเบ้
อะไร
ยกเบ้
ฉันต้องเป็นอะไร
นี่ไงเฌอแตมให้เฌอแตมกินนี่ เพื่อขนที่สวยงามเอาไหม
ไม่เอา
นี่ไหม
เอาไปให้หมา
กลับมาจากโรงเรียนก็ปาร์ตี้กันเลยเหรอครับ
เพื่อนที่จำเอาวันนี้มานะอร่อยมากพูดจริง
ก็รับจากโรงเรียนมาค่ะยังไม่ทันรู้เรื่องว่าจะอะไรเลยแค่บอกว่าจะปาร์ตี้เราก็ให้ซื้อขนมซื้อ snack อะไรไปนั่งกินกันตอนปาร์ตี้
โหเลือกอย่างมีความสุข
กัตุน
โอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวเต็มตะกร้า
แม่ยังยืนงงยังไม่ได้ซื้อของแม่เลย
ทำไมอ่ะประตูมันไม่ยอมเปิดให้เฌอแตมเหรอ โหเพียบ
เพียบเลย
ต้องเป็นปาร์ตี้ที่อิ่มมากแน่ๆ
ใช่แล้วทั้งอิ่มและสนุกเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าแม่ซื้ออะไรมาบ้างไป
โอ้โห วิวสวยมากเลยครับแม่ปูเป้
วิวสวยแล้วก็ลมเย็นสบายมากเลยทุ่งหญ้ามีแม่น้ำไหลผ่าน
นี่เรามาปาร์ตี้กันเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่ชนบทเหรอครับเนี่ย
เรามาปาร์ตี้กันค่ะ
เฮ้ย แล้วดูคนนี้สิ กินอย่างอร่อยอร่อย
ลงมาสิแม่ได้จัดที่ปาร์ตี้ของเรากัน
ว่ายน้ำไหมลูกไปลงไปว่ายน้ำแต่พ่อพาไปว่ายน้ำเร็ว เร็วสิไปว่ายน้ำกันเร็ว มีโต๊ะปิกนิกด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ แบกของมาเยอะมาก
ท้ายรถนี้เราเคยนอนกันเรียบร้อยแล้วนะ
ตอนนั้นเราทำเป็นห้องนอนไง
เราทำเป็นบ้านเลย
ใช่วันนี้เราทำเป็นห้องปิกนิกเอ้ยห้องปาร์ตี้ ลมลมแรง
ลมแรงอย่างก็อยู่ชายทะเลนะลูก โอ้ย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 
เชอเต็มเมียเชอเต็ม
เริ่มไหม
เดี๋ยวเชอเต็มจะเลอะ
ไปปิดประตูไม่สนิทปิดใหม่ เร็วปิดประตูใหม่
ไม่เอา
ลง
เฌอแตมนี้เราอยู่กันที่ไหนรู้ไหม ตรงนี้เป็นสนามปั่นจักรยาน เดี๋ยวลองดูซิว่าจะมีคนปั่นจักรยานไหม อะไรเฌอแตมทำอะไรลูกฮะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ไหนดูซิ
ปาร์ตี้ของเรา
โอ้โห ห้องปาร์ตี้อันสุดแสนสบาย
นี่แล้วเรา เรามีโต๊ะปาร์ตี้ด้วย แล้วก็เราก็มีผ้าห่มด้วย เพราะว่าหนาว
มันเย็นแล้วไงค่ำแล้วเดี๋ยวจะหนาว
ใช่
เอาผ้าห่มมาห่มด้วย
มาดูโต๊ะปาร์ตี้นะคะ ของแม่ เด็กคนนี้คืออะไรหนึ่งสองสามช่อด
โอ้โหขนม
เราจะมีขนมมีน้ำมีหมอนอีก
ที่เราไปพัทยา
ไม่ใช่นะไปราชบุรีแล้วก็ที่เราซื้อมาเพิ่มนะคะ เรามีอะไรเรามีแซนด์วิชนะเดี๋ยวจะกินกัน แล้วก็มีไส้กรอกมีไส้กรอกนะคะนี่ แล้วก็ในถุงนี้
เฮ้ย เฮ้ยมีหมีหลุดออกมาจากป่า
แล้วเดี๋ยวหมาวิ่งหนีหมี แล้วหมอก็วิ่งหนีหมี
เด็กๆได้ดูข่าวนี้ไหมอะ
สนุกมากอะ
จับหมีควาย
อ่ะมาแล้วมาดูถุงนี้เรามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ
กยสิบห้า
ถูกต้อง
โอ้โห แม่ปูเป้รอบคอบมาก
เพราะว่าคิดว่าเราจะอยู่กันจนค่ำเลยแหละ เพราะว่าเดี๋ยวก็เริ่มยุงมาแล้วเนี่ยแบบว่ามีต้นมงต้นไม้เยอะแยะนะ เดี๋ยวยุงกัดเราต้องเตรียมพร้อมนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอนแวะเซเว่นก็เลยซื้อมานะกยสิบห้าครั้งนี้ซื้อแบบแม่ซื้อแบบซองนะคะ สีม่วงกลิ่นลาเวนเดอร์มา นี่ซื้อมาเยอะเกินนะเนี่ยซองเดียวก็พอได้จริงๆแล้วซื้อมาซื้อไว้ก่อน อ่านี่ก็คือขนมขบเคี้ยวนะคะ ขนมขบเคี้ยว เอ๊ะ เด็กนี่หยิบมาแบบว่าทุกยี่ห้อที่หน้าตาแบบนี้เลยหรือเปล่าเนี่ย มีอีกอะไรเนี่ยอะไรของเธอนี่ทุกอันเป็นแท่งๆหยิกๆหมดเลยอ่ะที่ทำหยิกมา อันนี้ของแม่แม่ชอบพวกขนมปังขนมปัง อันนี้เป็นขนมปังเนยสดนะคะอุ๊ยอันนี้ก็ขนมแม่หน้าตาดีอ่ะเพิ่งเคยเห็น แล้วก็อันนี้ก็คือข้าวปั้นนี้เฌอแตมชอบให้เฌอแตม
เฌอแตมขอกินอันนี้เลยนะ
อ้าวเดี๋ยวสิคะ เอ้า นม อันนี้ก็นมที่เฌอแตมชอบ อะไรอะขนมเฌอแตมอีกแล้วคือแตมโกยอะไรมา แล้วก็น้ำเปล่าเพราะเมื่อกี้แม่กลัวว่าขวดเดียวไม่พอซื้อมาอีกขวดหนึ่งเตรียมไว้
สถานที่นี้วิวดีมากเลยเนี่ย
ใช่ อากาศก็ดีวิวก็ดีพ่อบอกว่าต้องตื้อๆใช่ไหมปาร์ตี้อะแต้ม
ตื้อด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 ื้อเธอทำให้ฉัน
ตะลึง
ตะลึงตะลึงตะลึงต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 ึงนี่ปาร์ตี้มันต้องมีเสียงเพลง
แล้วเราคือเราไม่มีเพลงร้องเองเต้นเอง
ดื้อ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 เฮ้ยนี่มันเพลงยกโลงศพไหมเหรอ
อะไรเพลงไหน
คือคือคือ
ไม่เห็นเขาเล่นกันใน เขาเล่นกันใน TikTok เยอะๆไงมักกะโรนีไส้กรอกชีสอะ เมื่อกี้เห็นเหมือนเป็นเมนูใหม่
เฮ้ย บรรยากาศดีสุดๆอะลมแบบว่าอืม อืมปาร์ตี้ ยังไงยังไงคนปั่นจักรยาน รอบหนึ่งนี้ประมาณยี่สิบกว่าโล
อืมเยอะนะ
ถ้าขี่ไปนานๆแล้วอะจะขี่ไม่ได้
ทำไมอะเพราะเมื่อย เริ่มมืดแล้วว่าทากยอสิบห้าก่อนลูกกันยุงก่อนกันยุงก่อนมาเร็วเยอะไปหน่อยแบ่งกับแม่นะเนี่ย อ่ะพอละแม่ก่อนละ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วแขนมา
เชื่อจำอยาก
เอาแขนข้างมาแล้ว
ยังอยากจะกินอยู่
ก็กินไปสิแต่แม่ให้ทากันยุงไว้ก่อนเดี๋ยวยุงมานี่เดี๋ยวคุณพ่อทาเห็นไหมซองเดียวใช้กันได้หมดเลยแม่ซื้อมาตั้งสี่ซองเนี่ย
โอ้ยโอ้ยแย่แล้ว
โยฝนตก
ฝนตกแม่ผมแม่ โอ้ยแย่แล้วเมฆฝนมาทำไงดี
โยไม่ใช่แค่เมฆฝนฝนตกเห็นไหมเห็นแขนแล้วไหมปาร์ตี้ปาร์ตี้ indoor ด่วน
ปาร์ตี้ indoor เอาเข้าเข้าประตูแล้ว
ไปรองเท้าตาม
เอาเร็วเร็ว
โอ้ยตามขอบไป โยโยปิดหลัง
โอ้ย
โยจะนั่งตรงไหน
โอ้ เฮ้ยเป็นปาร์ตี้ที่ทุรักทุเล ไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศมาก่อนใช่ไหมครับเนี่ย
เราไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ดูฝนดิ
โอ้ย ภาพในหัวนี้สวยสดงดงามมาก
ใช่กะจะนั่งเอนหลังดูวิวชิลๆอะไรอย่างเงี้ยจนมืดนอนดูดาวอะไรอย่างงี้เลยนะ เฮ้ยแต่ได้อยู่นะโยฝนก็ไม่ได้สาดเรานี่เราก็นอนดูอย่างเงี้ย เรากินเสร็จแล้วเราก็ปิดนี่ไงเป็นโต๊ะทำกันบ้านตรงนี้ก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยทำกันบ้านไม่ได้นอน
นี่ได้อยู่นะโย อากาศดีเว่า
โอ้ยนี่มากันเป็นกลุ่มเลยครับ
เฮ้ยจักรยานน่ะ
ฝ่าสายฝนกัน โอ้ย
เยอะมาก
สปินกันเต็มที่
ไม่แล้วโยดูขอบเมฆดำๆตรงนั้นดิ เคลื่อนมาอย่างเร็วอ่ะเห็นไหมเมฆฝนน่ะ
เออมันจะเคลื่อนผ่านเราไปหรือว่ามันจะ
เออมันจะมาตุ้มตรงนี้หรือเปล่าเคลื่อนผ่านเราไม่ว่า
ตรงนู้นยังสว่างสว่างอยู่เลยอะตรงนี้มืดครึ้ม
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ